การยึดมั่นในผลประโยชน์ของแผ่นดินและความถูกต้องเป็นธรรม เป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ เพราะการยึดมั่นดังกล่าวจะทำให้มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยวในอันที่จะภาคเพียรปฏิบัติหน้าที่ให้จนบรรลุผลสำเร็จ และสามารถป้องกันความผิดพลาดเสียหายอันจะเกิดแก่ตนแก่งานได้อย่างแท้จริง ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ การเสริมสร้างกำลังรบทางเรือของประเทศไทยในช่วงกรณีพิพาทอินโดจีน และช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั้น ถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทย และหนึ่งในนั้นค่ะก็คือการสั่งต่อเรือตอร์ปิโดจากประเทศอิตาลีและนำมาซึ่งการเดินทางสู่ทะเลตะวันตกเป็นเวลานานนับเดือนของเหล่าทหารเรือไทยค่ะ นี่เป็นเรื่องราวที่เราจะนำมาเสนอในตอนที่ชื่อว่า เรือตอร์ปิโด การเดินทางสู่ทะเลตะวันตกของราชนาวีไทย ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ชนไทยทวีปนะจากประเทศสยามั้งผู้ที่ไปและผู้ส่งต่างโบกมือร่ำลาซึ่งกันและกัน และขออวยพรให้การเดินทางครั้งสำคัญนี้ จงถึงความสำเร็จ
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ พระบรมราชชนกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาด้านการทหารเรือจากจักรวรรดิปรัสเซียหรือเยอรมนีในสมัยนั้น และเสด็จพระราชดำเนินกลับมาทรงงานในกรมทหารเรือ ในเดือนเมษายน 2458 ได้ทรงร่างโครงการสร้างกองเรือรบสำหรับราชนาวีไทยไว้อย่างละเอียดในแผน ที่พระองค์ทรงเรียกว่า Flottenbauplan แนวทางการสร้างกองเรือรบของพระองค์ท่านอันสำคัญยิ่งนี้ กว่าจะเป็นจริงได้ก็อีก 20 ปีต่อมา เมื่อสภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติพระราชบัญญัติบำรุงกำลังทางเรือพุทธศักราช 2478 และอนุมัติงบประมาณจำนวน 18 ล้านบาทให้แก่กองทัพเรือเพื่อจัดหาเรือต่างๆ ด้วยกองทัพเรือมีความประสงค์จะจัดให้นักเรียนนายเรือไปทำการฝึกเดินเรือทางไกลตามเมืองท่าต่างประเทศโดยเรือหลวงเจ้าพระยา มีนายนาวาตรีหลวงยุทธกิจพิลาสเป็นผู้บังคับการเรือ และในโอกาสนี้ได้จัดนายและพลทหารไปรับเรือตอร์ปิโด ซึ่งกระทรวงกลาโหมทำสัญญาสร้างที่อู่ต่อเรือในประเทศอิตาลีให้โดยสารไปกับเรือหลวงเจ้าพระยาด้วย ขากลับทางการจะได้บรรจุตำแหน่งนายทหารเพิ่มเติม คือให้นายนาวาตรีหลวงยุทธกิจพิลาสเป็นผู้บังคับหมู่เรืออีกตำแหน่งหนึ่งนายนาวาตรีหลวงสวัสดิ์วรฤทธิ์เป็นผู้บังคับเรือตอร์ปิโดใหม่ซึ่งใช้ชื่อว่าเรือตอร์ปิโด 11 และนายเรือเอกหลวงพร้อมวีรพันธ์เป็นผู้บังคับการเรือตอร์ปิโดใหม่อีกลำหนึ่ง ซึ่งใช้ชื่อว่าเรือตอร์ปิโด 12 นี่คือข้อความบางส่วนในหนังสือราชการจากนายพันเอกพิบูลสงครามในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้เตรียมประสานประเทศต่างๆที่เรือหลวงเจ้าพระยาจะต้องแวะเมืองท่าของประเทศนั้นๆในการนำนักเรียนนายเรือไปฝึกภาคต่างประเทศ และรับเรือตอร์ปิโดใหม่ณประเทศอิตาลีที่กองทัพเรือไทยสั่งต่อไว้ ซึ่งกำหนดออกเดินทางในวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2478
ประชาชนที่มาส่งเรือเจ้าพระยา
การเสริมสร้างกำลังรบในการป้องกันประเทศทางทะเลของไทย กับการเดินทางไกลถึงทะเลตะวันตกของทหารเรือไทยกำลังเริ่มต้นขึ้น
เรือเจ้าพระยาเคลื่อนออกจากท่าเดินทางไปสู่น่านน้ำยุโรปในกิจการอันสำคัญของชาติและราชนาวีสยาม
นี่คือภาพการออกเดินทางของทหารเรือไทยโดยเรือหลวงเจ้าพระยาจากภาพยนตร์เก่าที่ได้รับการฟื้นคืนสภาพ เป็นการเดินทางเพื่อนำกำลังพลไปรับเรือตอร์ปิโดจำนวน2 ลำที่ทางการไทยสั่งต่อไว้ณประเทศอิตาลี และยังเป็นการนำนักเรียนนายเรือไปฝึกภาคปฏิบัติในทะเลหรือที่เรียกว่าการฝึกภาคต่างประเทศ ที่สำคัญเป็นการนำเรือหลวงเดินเรือไปยังยุโรปโดยกำลังพลในราชนาวีไทยเองโดยทั้งสิ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ พระราชบัญญัติบำรุงกำลังทางเรือพุทธศักราช 2478 ประกาศใช้ช่วงเวลาก่อนประเทศไทยก้าวเข้าสู่สงครามมหาเอเชียบูรพาและกรณีพิพาทอินโดจีนพอดี ด้วยงบประมาณ 18 ล้านบาท เสริมด้วยงบประมาณประจำปีของกองทัพเรือ กองทัพเรือได้กำหนดการจัดหาเรือตามแผนป้องกันประเทศโดยประหยัดและเท่าที่จะเป็นได้ดังนี้ เรือปืนหนัก2 ลำ เรือฝึกหัดนักเรียน2 ลำ เรือตอร์ปิโดใหญ่7 ลำ เรือทุ่นระเบิด2 ลำ เรือตอร์ปิโดเล็ก3 ลำ เรือดำน้ำ4 ลำ เรือลำเลียง2 ลำ เครื่องบินทะเล6 เครื่อง รวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆ เช่น ปืนใหญ่ ทุ่นระเบิด กองทัพเรือไทยในช่วงเวลาดังกล่าวถือได้ว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงกำลังทางเรือเป็นอย่างมาก
ด้วยเหตุการณ์ที่ทั้งยุโรปทั้ง เอเชียมันตึงเครียด รัฐบาลก็มีนโยบายเป็นกลาง ใช่ไหม กองทัพเรือก็ดำเนิน ตามด้วยว่า จะมีกองเรือเพื่อรักษาความเป็นกลาง ใช่ไหม แล้วก็เลือกที่จะเอา เรือปืนหนัก มีปืนใหญ่ มีเรือตอร์ปิโดที่ มีความเร็วที่สามารถยิงเรือใหญ่ได้แล้วก็มีเรือดำน้ำที่จะ ป้องปรามที่จะออกไปทำงานอะไรได้ใช่ไหม ก็คงมีความคิดแบบนั้น ถึงได้สร้างกองเรือนี้ขึ้นมา
เรือตอร์ปิโดคือเรือรบที่ใช้สำหรับใช้อาวุธประเภทตอร์ปิโดเป็นหลัก ตัวเรือมีขนาดไม่ใหญ่มาก มีความเร็วและความคล่องตัวสูง สามารถเข้าต่อตีเรือที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ โดยมีตอร์ปิโดที่สามารถจมเรือข้าศึกได้ นับเป็นหมัดเด็ดของกำลังทางเรือในสมัยนั้น สำหรับเรือตอร์ปิโดที่ทางการไทยสั่งต่อในครั้งนั้นเป็นแบบเรือตอร์ปิโดใหญ่โดยอู่ต่อเรือมอนฟันโคเน่ประเทศอิตาลีนี้เป็นเรือประเภทเรือตอร์ปิโดใหญ่มีทั้งหมด 9 ลำได้แก่ เรือหลวงตราด เรือหลวงภูเก็ต เรือหลวงปัตตานี เรือหลวงสุราษฎร์เรือหลวงจันทบุรี เรือหลวงระยอง เรือหลวงชุมพร เรือหลวงชลบุรี และเรือหลวงสงขลา คุณลักษณะโดยทั่วไปมีระวางขับน้ำเต็มที่ 460 ตัน ความยาวตลอดลำ 68 เมตร ความกว้างสูงสุด 6.55 เมตร สูง 4.1 เมตร กินน้ำลึก 2.8 เมตร เครื่องจักรกังหันไอน้ำ 2 เครื่อง ใบจักรคู่ จำนวนรอบจักรสูงสุด 500 รอบต่อนาที กำลัง 8,800 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 30 นอต รัศมีทำการเมื่อความเร็วสูงสุด 867 ไมล์ เมื่อความเร็วประหยัด 3,530 ไมล์ กำลังพลประจำเรือ 112 นาย มีอาวุธที่สำคัญได้แก่ ตอร์ปิโดขนาด 44 มิลลิเมตร 4 ท่อ ปืน 75/51 มิลลิเมตร 2 กระบอก ปืนแมสเซน 20 มิลลิเมตร 2 กระบอก และปืน 40/60 มิลลิเมตร 1 กระบอก การศึกษาเกี่ยวกับอาวุธตอร์ปิโดในราชนาวีไทยนี้ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อครั้งที่พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ทรงกำลังจะเสร็จสิ้นการศึกษาในราชนาวีอังกฤษ คือในราวเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2442 พระองค์เสด็จโรงงานตอร์ปิโดของบริษัทไวท์เฮดที่เมืองเวมัช และที่ฟิยูเม ซึ่งเดิมเป็นเมืองท่าของประเทศออสเตรีย ฮังการี ซึ่งมีสนามสำหรับทดลองยิงตอร์ปิโดด้วย เพื่อทอดพระเนตรกิจการเหล่านี้ ซึ่งทำให้พระองค์ทรงมีความรู้ในการตอร์ปิโดด้วย และต่อมาเมื่อพระองค์เสด็จกลับมารับราชการในราชนาวีไทย ทรงฝึกฝนเพิ่มเติม และถ่ายทอดแก่ลูกศิษย์ของพระองค์ในเวลาต่อมา บทบาทที่สำคัญของเรือตอร์ปิโดใหญ่ที่เข้าประจำการในราชนาวีไทย คือการเป็นส่วนหนึ่งของหมวดเรือที่เข้าทำการรบกับทางฝ่ายฝรั่งเศสในการรบที่เกาะช้างเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2484 เนื่องจากกรณีพิพาทอินโดจีน เรือตอร์ปิโดใหญ่ที่เข้าประจำการในกองเรือในครั้งนั้นประกอบด้วยเรือ3ลำได้แก่ เรือหลวงระยอง เรือหลวงชลบุรี และเรือหลวงสงขลา ผลปรากฏว่า เรือหลวงชลบุรีและเรือหลวงสงขลาได้ถูกทางฝ่ายฝรั่งเศสยิงจมลงบริเวณอ่าวสลักเพชรของเกาะช้างจังหวัดตราดในการป้องกันประเทศครั้งสำคัญครั้งนั้น เรือทั้งสองลำยังคงสงบนิ่งอยู่ใต้ท้องทะเลจวบจนปัจจุบัน จากการที่อาวุธแบบตอร์ปิโดและเรือรบแบบเรือตอร์ปิโดถือเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในขณะนั้น และสามารถทำลายข้าศึกที่ไม่ระมัดระวังได้อย่างง่ายดายในการรบทางเรือ นักเรียนนายเรือไทยในยุคนั้นจึงได้รับการศึกษาและฝึกภาควิชาว่าด้วยการตอร์ปิโดกันอย่างลึกซึ้งจริงจัง
อยู่ที่ในเรือต้องเรียนตอร์ปิโดแล้วชั้นหนึ่งก็ต้องเรียน
อ๋อคุณครูได้เรียนตอร์ปิโดก่อนแล้วเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
เรียนตอร์ปิโดของญี่ปุ่น ครูดาวเรียนทุ่นระเบิดเลย พอมีความรู้ในเรื่องนี้ไปพอไปอยู่ในเรือปั๊บแล้วก็เอาไปใช้
อีกขั้นตอนการฝึกของนักเรียนนายเรือที่มีความสำคัญมากนั่นก็คือการฝึกภาคปฏิบัติในทะเลไปยังน่านน้ำต่างประเทศหรือที่เรียกกันว่าการฝึกภาคต่างประเทศ เพราะเมื่อสำเร็จออกมารับราชการจะสามารถปฏิบัติงานได้จริงบนเรือหลวง และสามารถเดินเรือไปได้ทั่วโลก ทางกองทัพเรือได้กำหนดให้นักเรียนนายเรือที่กำลังศึกษาอยู่ในช่วงปีพุทธศักราช 2478 เดินทางไปพร้อมกับเรือหลวงเจ้าพระยา ที่จะต้องนำกำลังพลไปนำเรือตอร์ปิโดชุดแรกที่กำลังจะแล้วเสร็จเดินทางกลับจากประเทศอิตาลี ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากนโยบายของนาวาเอกหลวงศิลป์สงครามชัย ที่เป็นการใช้โอกาสในครั้งนี้ให้ได้ประโยชน์แก่กองทัพเรือมากขึ้น เรือหลวงเจ้าพระยาออกเดินทางจากท่าราชวรดิตเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2478 มีพิธีการและการมาส่งของญาติมิตรอันคับคั่ง พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เสด็จลงเรือสวมมาลัยที่หัวเรือเพื่อเป็นการส่ง พร้อมด้วยคณะและกงสุลอิตาลีประจำประเทศไทยร่วมเดินทางไปจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยา มีเครื่องบินจากกองทัพอากาศมาร่วมโปรยดอกไม้ให้เรือหลวงเจ้าพระยาขณะออกจากท่า ที่นั่นมีเรือหลวงลำอื่นๆมาร่วมพิธีส่งเรือบริเวณทะเลหลังพ้นปากแม่น้ำเจ้าพระยา การเดินทางในครั้งนั้นนับว่าทางรัฐบาลได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การเดินทางในขาไปนี้ใช้เส้นทางจากแม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่ทะเลมุ่งเข็มลงใต้แวะเติมน้ำมันและรับน้ำจืดที่สิงคโปร์
หลวงศรีพยัคฆ์ต้นกำลังดูแผนที่
เดินเรือผ่านช่องแคบมะละกา แวะที่เกาะปูโลเว
ตอนนี้โดนคลื่นแล้วเพราะว่าคลื่นตีกลับซ้าย กลับซ้ายเนี่ย แม่เมาคลื่น <laughs> ตอนนี้คือว่าเราไม่เคยออกจากอ่าวไทยเลย นะเราไม่เคยออกจากอ่าวไทยเลย
ฝ่าคลื่นในมหาสมุทรอินเดียสู่เมืองโคลัมโบ
คลื่นปานกลางยังเป็นเพียงนี้แต่คลื่นใหญ่ทหารเรือจะสบายสักเพียงใด
ถึงภาพในช่วงนี้เสียงบรรยายในภาพยนตร์เก่าที่พอจะฟังได้ ได้บรรยายว่า คลื่นปานกลางยังเป็นถึงเพียงนี้ ถ้าคลื่นใหญ่ทหารเรือจะสบายสักเพียงไร ในระหว่างเรือเดินนักเรียนนายเรือทุกนายจะต้องผลัดเปลี่ยนกันทำหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆเพื่อการฝึกปฏิบัติจริงด้วย เช่นการถือท้ายเรือเมื่อเรือจอดเมืองท่าก็จะลงจากเรือใหญ่ด้วยการไปตามบูมเรือลงเพื่อฝึกกันเชียงเรือซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกการเรือ การใช้ชีวิตเยี่ยงลูกเรือด้วยการล้างทำความสะอาดขัดพื้นเรือซึ่งเป็นพื้นไม้ในทุกๆเช้า นักเรียนและกำลังพลประจำเรือหลวงเจ้าพระยามีโอกาสได้แวะขึ้นเยี่ยมชมเมืองท่าต่างๆบ้าง หลังเรือแวะพักที่โคลัมโบก็ไปต่อยังเอเดน ช่วงนี้คลื่นสูงขึ้นภายในเรือมีข้าวของเสียหายบ้าง สุเอซ ปอสเซต จนถึงเมืองตรีเอสเต นักเรียนนายเรือได้ฝึกภาคปฏิบัติอย่างหนักตลอดการเดินทาง ภาพประวัติศาสตร์ที่พอได้เห็นรายละเอียดบ้างเหล่านี้ได้รับความอนุเคราะห์จากหอภาพยนตร์ ในการใช้ความพยายาม
ที่กะ
ฟื้นคืนภาพให้แก่ฟิล์มเหล่านี้
มันอาจจะเอาไปทำให้เข้าเครื่องมืออะไรต่างๆไม่ได้เช่นพริก
ซึ่งมีอายุ 70 กว่าปีแล้ว
นะครับล้าง ด้วยน้ำเมื่อเอาไปใช้งาน
อาจารย์โดมสุขวงศ์ คือบุคคลสำคัญ
นั้นฟิล์มก็จะเปลี่ยนเป็นต้นฉบับ
ในการฟื้นคืนชีพฟิล์มภาพยนตร์
แต่นี้การฉายฟิล์มก็
และภาพยนตร์ที่ถ่ายทำครั้งนี้ ยังมีส่วนสำคัญในวงการภาพยนตร์ไทยอยู่ไม่น้อย
เมื่อกองทัพเรือนำฟิล์มนี้มาให้เรานะครับเห็นชื่อที่กระป๋องนะเป็นไปรับเรือรบหลวงที่อิตาลีก็ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเรามีข้อมูลนี้อยู่ในมือว่าหลวงกลการเจนจิตท่านได้รับมอบหมายให้เป็นไปถ่ายทำความจริงผมก็ เป็นคำถามอยู่ในหัวว่าเอ๊ะฟิล์มนี้ยังมีอยู่ไหมนั้นเมื่อดูแล้วยังเห็นภาพอยู่ แต่ว่ายังแกะออกมาไม่ได้ต่างๆก็พยายามมันมีกระบวนการที่ต้องไปอบน้ำยาไปอะไรต่างๆค่อยๆแซะค่อยๆแหลกมานะครับ แล้วก็เอามาสแกนด้วยเครื่องที่ ประดิษฐ์หรือดัดแปลงขึ้นเอง ถอดชิ้นส่วนจากเครื่องฉาย มาประกอบกับกล้อง วิดีโอนะครับเจ้าที่ก็จะหมุน สองรอบฟิล์ม มันจะเคลื่อนไป1เฟรม ร่างกายบันทึกภาพ1ภาพไว้แล้วก็หมุนต่อ สัญญาณจากวิดีโอจะเข้าไปที่คอมนะครับ ไปบันทึกไว้ตรงนั้น
ขั้นตอนในการฟื้นคืนภาพจากฟิล์มเก่าในครั้งนี้นับว่ามีขั้นตอนและความยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง วันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2478 เรือหลวงเจ้าพระยาก็เดินทางมาถึงประเทศอิตาลียังเมืองมอนฟานโคเนเวลาประมาณ 10:30 น.การเดินทางครั้งประวัติศาสตร์นี้อัครราชทูตไทยณกรุงปารีสซึ่งทำหน้าที่ในประเทศอิตาลีด้วย มีบันทึกถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถึงการมาถึงของเรือหลวงเจ้าพระยาพร้อมกำลังพลทั้งหมดความตอนหนึ่งว่าการมาถึงของเรือเจ้าพระยา แม้จะไม่ได้มีการรับรองกันอย่างเอิกเกริก แต่ก็มีผู้คนชาวเมืองพากันไปมุงดูอยู่บ้าง ดูต่างก็ตื่นตาและแปลกใจที่เห็นเรือไทยนำมาโดยคนไทยล้วน อย่างไม่ได้นึกไม่ได้ฝัน ข้าพเจ้าต้องขอจารึกความรู้สึกของข้าพเจ้าไว้ในรายงานนี้ด้วย ว่าข้าพเจ้าและคนไทยที่อยู่ทางบกทางนี้ต่างก็ได้รู้สึกตื่นเต้นและปลาบปลื้มใจกันอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นพวกเราพาเรือบากบั่นฝ่าคลื่นฝืนลมมาได้โดยสวัสดิภาพและมิได้มีผู้หนึ่งผู้ใดเจ็บไข้ประการใดเลย ได้นำเรือมาถึงยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติการของชาติไทยปราศจากอุปสรรคใดๆทั้งมวล นอกจากนี้ทั้งนายทหารนักเรียนพันจ่า จ่าตลอดจนพลทหารต่างก็แสดงให้เห็นความมีวินัยความสามารถบากบั่นในหน้าที่ และความเรียบร้อยสง่างามพาเผยเชิดหน้าชูตาชาติของเราอย่างเป็นเลิศ และเป็นเวลาอีกร่วมเดือนที่กำลังพลประจำเรือและนักเรียนนายเรือต้องพักอยู่ที่ประเทศอิตาลีจนเรือตอร์ปิโด2ลำแรกที่จะต้องรับกลับมาแล้วเสร็จ
เรือที่สั่งต่อนี่มันเป็นเรือตอร์ปิโด3 ลำ มันมี ระยองชลบุรีแล้วสงขลา แล้วระยองชลบุรีแต่ว่าที่เราไปนั่นน่ะมันไม่เสร็จอยู่ลำหนึ่ง มันได้แต่เพียง2 ลำ ก็ได้ดุมจะได้ชลบุรี กับระยองมา สงขลายังไม่ได้
ระหว่างจอดคอย รับเรือนี่ รัฐบาลก็เชิญ รัฐบาลมุสโสลินี เชิญให้ไปเที่ยวเมืองเขา ประมาณ10 12 13 วัน นักเรียนเรือทั้งหมดเลย ไปพักโฮเทล ก็ไปเมือง ที่จำได้ตูรินตูริโน โรม ลิวอโน ลาสเปเซีย เวนิสอะไรเนี่ย เขาก็จัด รถไฟให้พัก hotel ชั้นหนึ่ง
ต้อนรับเลย ให้ไปเที่ยวอิตาลีเลยมาเราเลยไปรู้จักอิตาลีตั้งหลายเมืองโปเมืองโรมเมืองพิเรอุสเมืองโรงเรียนเรืออิตาลีรู้จักหมดเลย
โรมไปตอนนั้นมุสโสลินียังมีชีวิตอยู่นะ แล้วก็ ยังได้ไปสัมผัสมือกับมุสโสลินี เลย ที่โรม
19 มกราคม พุทธศักราช 2478 ซึ่งยังเป็นพุทธศักราช 2478 อยู่ อันเนื่องมาจากในสมัยนั้น ไทยเรายังใช้วันที่ 1 เมษายน เป็นวันเปลี่ยนปีพุทธศักราช ก็ได้มีการรับมอบเรือตอร์ปิโดณประเทศอิตาลี แล้วกำลังพลประจำเรือตอร์ปิโดที่เดินทางไปพร้อมกับเรือหลวงเจ้าพระยา นักเรียนนายเรือบางส่วนเข้าประจำการบนเรือตอร์ปิโด เดินทางกลับพร้อมกันกับเรือหลวงเจ้าพระยาในอีก 6 วันต่อมา ในการเดินทางกลับนี้ เรือได้พบกับพายุขนาดใหญ่ในทะเล
สมอหล่นมา วิ่งวิ่งมาที่ยึดสมอมันหลุด หมอหล่นไปหมดยุง เรือลำที่ครูเรือภูเก็ตหรือตราดในตอนนั้น ไอ้ฝรั่งที่มาด้วยเป็น engineer มันก็บอกให้ตัดสมอทิ้ง เรือมันจะคว่ำ สมอมันลงไปแล้วเรือก็วิ่งไม่ได้ บอกพลิกไปพลิกมา มันก็บอก cut the chain to save our life ทหารเรือไทยไม่ยอม จะได้สมอ โอ้ยปล้ำอยู่หลายชั่วโมงกว่าจะ ไม่ขึ้นได้
เรือทั้ง3ลำได้แวะพักบ้างตามเมืองท่าต่างๆ จนกลับมาสู่แผ่นดินไทย และเรือตอร์ปิโดทั้งสองลำแรกที่เดินทางมาถึงก็ได้รับพระราชทานชื่อว่า เรือหลวงตราดและเรือหลวงภูเก็ต รับใช้ราชนาวีเป็นเวลานานถึง 40 ปี อาจไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางของเรือหลวงที่ต้องใช้เวลาอันยาวนาน เรื่องราวความทรงจำเหล่านี้ ยังสะท้อนภาพถึงความพยายามของคนรุ่นก่อน ที่จะแสวงหาเครื่องมือในการป้องกันประเทศอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเรา ซึ่งความพยายามดังกล่าวก็ได้พัฒนาผสมผสานมาจนถึงการพึ่งพาตนเองด้วย เพื่อดำรงไว้ซึ่งศักยภาพในการป้องกันประเทศของราชนาวีไทยตลอดไป
ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของราชนาวีไทย ได้บันทึกเรื่องราวแง่มุมต่างๆเอาไว้ ซึ่งแบ่งเป็นประเด็นให้เราได้ศึกษากันอยู่หลายประเด็นด้วยกันค่ะ สารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านั้น มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ